The Codex ในวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวภายในโลกของ Adventure Time ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาในส่วนนี้ผมขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์ และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ ก็สามารถกด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งเอาไว้ได้ ถ้าใครพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลย บันทึกเล่มนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเกม การ์ตูน ภาพยนตร์ หรือ fiction ต่างๆ นี่คือ The Codex บันทึกพิศวง Adventure Time นั้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่ตอนแรกยันตอนจบ การ์ตูนเรื่องนี้มีจำนวนตอนทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสาม ตอนด้วยกันครับ ก็สามารถถือได้ว่า Adventure Time นั้นเป็นการ์ตูนที่ไม่ได้ยาวอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะแต่ละตอนเนี่ยมันก็เฉลี่ยแค่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง นาทีเท่านั้นเอง มันเลยไม่ค่อยใช่ปัญหาเท่าไหร่ครับ เวลาที่เราจะนั่งดูมันทีละหลายๆตอน แต่การทำแบบนั้นเนี่ยมันก็พอจะมีข้อเสียอยู่บ้างครับ คือยิ่งเราดูไปนานๆเนี่ย เราก็จะยิ่งแสบตาจากแสงสีฟ้า ด้วยความที่ปกติแล้วผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่แว่นสักเท่าไหร่นัก เนื่องจากเวลาใส่เนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยสบาย มีอาการเจ็บหูอยู่ตลอดเวลา แต่ด้วยความที่แว่นกรองแสงออปตัสมีน้ำหนักเบาเพียง แปด กรัม พร้อมกับขาแว่นที่บางที่สุดในโลก มันก็ทำให้ผมสามารถใส่แว่นได้นานขึ้น รู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่เลยด้วยซ้ำ และด้วยความที่ว่าตัวแว่นทำมาจากวัสดุที่แข็งแรงทนทาน จะบิดจะงอจะนั่งทับหรือจะโยน มันก็ไม่สามารถทำอะไรแว่นตัวนี้ได้ แถมเมื่อบวกเข้ากับเลนส์กรองแสงสีเหลืองของเขาแล้ว มันก็เลยทำให้แว่นกรองแสงออปตัสเป็นแว่นคุณภาพ หากใครสนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage Optus รับประกันสูงสุดถึง หนึ่ง ปีเต็ม คำอธิบายเพิ่มเติมอยู่ที่ลิงก์ด้านล่าง พร้อมใช้โค้ด Codex รับส่วนลดเพิ่มทันที หนึ่งร้อย บาท <coughs> แสบตาจากแสงสีฟ้ามันก็ส่วนหนึ่งนั่นแหละครับ แต่หลักๆเลยคือ ยิ่งคุณดู Adventure Time มากขึ้นเท่าไหร่ เมื่อคุณตั้งใจดูมันหลายตอนขึ้นเรื่อยๆ คุณก็อาจจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความ cliché นะครับ คือค่อนข้างที่จะซ้ำซากจนทำให้เราเนี่ยสามารถเดาได้ว่าในตอนตอนนั้นเนี่ยมันควรจะจบยังไง แต่ Adventure Time มันก็เป็นการ์ตูนเด็กอะครับ ถ้าจะให้มันเป็นแบบโอ้โหล้ำลึกอะไรแบบนั้น หรือสุดเหวี่ยงไปเลยเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ตรงนี้ผมก็เข้าใจดีนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไม่ชอบอะไรนะครับ ถึงมัน cliché แต่มันก็ยังสนุก Adventure Time ถือได้ว่าเป็นการ์ตูนที่ดูสนุกมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลยใน Cartoon Network ยุคใหม่ คือสำหรับผมแล้ว Cartoon Network ยุคเก่าคือพวก Ben ten Classic Powerpuff Girl Courage หมาน้อยผู้กล้าหาญ The Grim Adventure of Billy and Mandy Samurai Jack หรือเงาะแงงเงอะงะอะไรแบบนั้นเลยนะครับ แต่บางที Adventure Time นั้นก็ไม่ได้อาจจะถือว่าเป็น Cartoon Network ยุคใหม่แล้วก็ได้ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ บางทีคำว่ายุคใหม่อาจจะต้องไปนู่นเลยแบบ We Bare Bears We Baby Bear Steven Universe ภาค Future เบนเทน Reboot หรือ บี คู สกูบี้ดู ที่ส่วนมากเนี่ยจะเจาะกลุ่มตลาดเด็กจนพรุนไปหมดแล้ว พอผมได้เห็น Cartoon Network ยุคใหม่ ผมก็เลยลองมองย้อนกลับมาที่ Adventure Time ดูครับ ที่ปกติแล้วเนี่ย เวลาเราดูการ์ตูนเรื่องนี้ การถอดสมองดูเนี่ยถือว่าเป็น option ที่ปกติที่สุดดีมากที่สุด แต่คราวนี้ผมลองมาดูแบบคิดตามดูสักครั้งหนึ่ง แล้วมันก็ทำให้ผมตระหนักได้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Adventure Time นั้นมันไม่ใช่การ์ตูนเด็กเลย ยิ่งเวลาผมได้ดูบางตอนภายในเรื่องนี้เนี่ย ผมก็ยิ่งสงสัยนะครับว่ามันปล่อยให้เด็กดูได้ยังไง การ์ตูนเรื่อง Adventure Time นั้นถูกจัดอยู่ในหมวด พี จี นะครับ คือควรมีพ่อแม่หรือผู้ปกครองให้คำแนะนำระหว่างดู แต่จะให้เหมาะจริงๆเนี่ยทางพ่อแม่เนี่ยเขาก็คิดว่าอายุที่เหมาะในการดู Adventure Time คืออายุ สิบสาม ปีขึ้นไป ถึงจะสามารถดูได้แบบไม่ต้องมากังวล แต่ทั้งหมดนั้นมันก็ในแง่ของพวกเลือดแล้วก็ภาษาคำพูดซะส่วนใหญ่นะครับ มันไม่ได้รวมไปถึงความน่ากลัว น่าขยะแขยง หรือน่าขนลุก ที่เรามักจะได้ยินในคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษว่าความ creepy นั่นแหละครับ ถึงแม้ของส่วนใหญ่ที่ทำให้คนดูรู้สึกแบบนั้น ส่วนมากพวกมันก็จะถูกห้ามในเรทเรทนี้ แต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดใช่ไหมครับ การออกแบบดีไซน์เราจะทำยังไงก็ได้ตราบเท่าที่มันไม่โป๊เปลือย ส่วนด้านภาพ เราก็สามารถทำให้มันสยองขนาดไหนก็ได้ ขอแค่ไม่มีเลือดก็เพียงพอ ในวันนี้ผมเลยลองคัดตอนใน Adventure Time มา สาม ตอนที่ดูแล้วแบบรู้สึกขนลุก creepy รู้สึกแบบ เอ๊ะ กูว่าไม่ใช่ละ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เริ่มกันด้วยตอน Red Star ครับ Red Star นั้นเป็นตอนที่ สามสิบแปด ของ Adventure Time Season ห้า นะครับ แต่ถ้าไปดูใน เอช บี โอ Go เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นตอนที่ สามสิบหก เพราะทางนั้นเขาตัดตอนบางตอนออกไปนะครับ Red Star เป็นเรื่องราวของฟินเจคแล้วก็มาซิลีนครับ ทั้งสามได้รับภารกิจจากเจ้าหญิงบาบากามให้ไปตามหาช้อนแห่งความมั่งคั่ง Spoon of Prosperity ที่ถูกซ่อนอยู่ในเมืองแห่งทรายภายใต้ Land of Ooo ในตอนเริ่มเรื่อง เจคได้บอกกับฟินว่าเขามีอาการปวดท้องหรือไม่ค่อยสบายเนื่องจากเขาได้เผลอกินขนมที่อยู่ในเป้ของฟินไป แต่ในตอนที่ฟินเขาได้ยินอย่างนั้น ฟินเขาก็แปลกใจนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เอาขนมมาด้วย คำว่าขนมในที่นี้คือคำว่า candy นะครับ อารมณ์ประมาณลูกกวาดลูกอมอะไรแบบนั้น ไม่ได้หมายถึงพวกขนมแท่งช็อกโกแลตหรือคุกกี้ที่เป็นของหวาน ในตอนที่เจคเขาได้รู้ว่าฟินไม่ได้นำขนมมาด้วย เขาจึงได้เข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างครับ เพราะว่าตัวเจคเนี่ยเขาก็รู้สึกทะแม่งทะแม่งตั้งแต่ตอนที่เขาแอบกินขนมนั้นแล้ว เพราะว่าตัวขนมนั้นมันมีรสชาติแปลกๆ ในเมื่อเจคเขารู้สาเหตุถึงอาการปวดท้องของเขาแล้ว เขาจึงได้ถามฟินถึงความคืบหน้าในการตามหาช้อนคันนั้นครับ ในเรื่องของช้อน มาซิลีนเธอได้จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ ในเมื่อมาซิลีนเธอเป็นลูกครึ่งแวมไพร์ เธอจึงสามารถบินหรือลอยขึ้นไปเอาช้อนที่ถูกซ่อนไว้ได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ก่อนที่เธอจะนำมันมาให้กับฟิน เพื่อที่จะได้นำมันไปมอบให้กับบับเบิลกัม ลืมกันไปแล้วหรือยังครับว่าสถานที่ที่พวกเขาทั้งสามอยู่ณเวลานี้คือเมืองแห่งทราย ซึ่งมันบอบบางมากอย่างมากที่สุด โดนนิดโดนหน่อยก็พังแล้ว ในตอนที่ฟินเจคและมัสลินพวกเขาทั้งสามได้ช้อนแห่งความมั่งคั่งมาครอบครอง ในตอนนั้นเจคเขาก็ได้เรอออกมาครับ เป็นการขับลมออกแล้วมันทำให้อาการปวดท้องของเขาเนี่ยดีขึ้น ดูเหมือนว่าเจคเขาน่าจะท้องอืดเฉยๆนะครับ แต่นั่นมันไม่ใช่ส่วนสำคัญ จุดสำคัญจริงๆคือ แค่ในตอนที่เจคเขาเรอออกมา รูปปั้นทรายที่อยู่รอบๆมันก็พังแล้วครับ มันเป็นการบอกกับผู้ชมว่าเมืองแห่งทรายเนี่ยมันบอบบางมากขนาดไหน ซึ่งในตอนที่พวกเขาทั้งสามได้เริ่มออกเดินทางกลับเพื่อนำช้อนกลับไปให้บับเบิ้ลกัม เจคด้วยความขี้เล่น เขาก็ไม่ใช้ทางเดินที่มันดีๆครับ แต่ดันไปทางอื่นแทน และมันทำให้เขาต้องไปเจอกับทรายดูดที่อยู่ด้านล่าง ในตอนแรกเจคเขาก็ไม่ได้กลัวอะไรครับ แน่นอนเพราะว่าตัวเขานั้นสามารถเปลี่ยนร่างกายตัวเองเป็นอะไรก็ได้ จะงอกแขนงอกขาออกมาเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เขาต้องการ แต่ในตอนที่เจคพยายามจะออกมาจากทรายดูดนั้น เขากลับทำไม่ได้ครับ ยิ่งตัวเขาขยับมากเท่าไหร่ทรายดูดมันก็ยิ่งดูดเขาลงไปลึกมากเท่านั้น ไม่ว่าเจคจะลองงอกแขนออกมาเพื่อช่วยพยุงตัวเขากับหินรอบๆ มันก็ไม่ได้ผลครับ เพราะว่าเมืองแห่งทรายแน่นอนมันไม่ได้มีดีแค่ชื่อ ทุกอย่างภายในเมืองแห่งนี้ล้วนแล้วแต่สร้างขึ้นมาจากทรายทั้งสิ้นครับ มันเลยทำให้เจคไม่สามารถใช้อะไรไปที่เกาะได้เลย แม้แต่สะพานที่ฟินและมาซิลีนยืนอยู่ด้านบน ฟินเขาบอกให้เจคเลิกเล่นได้แล้วครับ เจคจึงได้ใช้คานของสะพานเป็นตัวพยุง แต่สุดท้ายมันกลับกลายเป็นว่าเขาดันไปทำสะพานพังซะอย่างนั้น ด้วยเหตุนั้นมันเลยทำให้ฟินและมาซิลีนตกลงมาด้านล่างครับ แต่ก็โชคดีตรงที่พวกเขาไม่ได้โดนทรายดูดไปด้วย ทางเลือกเดียวที่เหลือตอนนี้คือให้ฟินและมาซิลีนจับตัวเจคเอาไว้ แล้วค่อยให้เขาดึงร่างท่อนล่างขึ้นมาครับ แต่มันก็ไม่ได้ผลอยู่ดี เจคเมื่อไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแล้ว เขาจึงได้เปลี่ยนร่างท่อนล่างของตัวเองเป็นสว่านครับ เพื่อเจาะป่านทรายดูดและนำครึ่งท่อนล่างของตัวเองขึ้นมา ซึ่งวิธีนี้มันได้ผลครับ แต่มันติดตรงที่ว่าขนาดเสียงเรือยังสะเทือน แล้วสว่านมันจะไปเหลืออะไรล่ะครับ เมืองครึ่งเมืองได้ถล่มลงมาและปิดทางออกของพวกเขาเอาไว้ ทำให้ฟินเจคและมัสลีนติดแงกอยู่ใต้ดิน แต่ว่าเจคเขาก็มีไอเดียในการพาทุกคนออกไปอยู่ครับ นั่นคือการขุดรูออกไป แต่ว่าขนาดสว่านยังถล่มไปครึ่งเมือง คราวนี้ขุดรู มันคงไม่เหลือครับ ฟินและมัสลีนคิดว่าถ้าเจคใช้วิธีนั้น มันคงจะทำให้พวกเขาต้องโดนเมืองถล่มใส่แน่ๆ เพราะอย่างนั้นไอเดียการขุดรูออกไปจึงถูกปัดตกไป ฟินเลยลองใช้วิธีอื่นดูครับ นั่นคือการใช้สร้อยคอสื่อสารของเขาในการขอความช่วยเหลือจาก พี บี แต่ด้วยความที่ว่าพวกเขานั้นอยู่ใต้ดินมาเลยทำให้สัญญาณเนี่ยขาดหาย แต่อย่างน้อย พี บี เธอก็ได้ทราบสถานการณ์แล้วครับ ตอนนี้สิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือรอแค่นั้นเอง แต่ว่ามันก็ดันมีอุปสรรคอีกแล้วครับ คือทั้งเจคแล้วก็มาสลีนทั้งสองหิวมากครับ มาซิลีนได้บอกให้ฟินเนี่ยนำเสบียงในเป้ออกมา โดยมันประกอบไปด้วยคุกกี้ แซนด์วิช แล้วก็ยางลบสีแดงของมาซิลีน มาถึงตรงนี้ทุกท่านก็น่าจะเดาได้แล้วนะครับว่าสิ่งที่เจคกินไปเนี่ยมันคือยางลบสีแดงของมาซิลีน แต่ว่าทำไมมาซิลีนถึงกินยางลบสีแดงล่ะ คือถ้าใครไม่เคยดู Adventure Time นะครับ ถึงมาซิลีนเธอจะเป็นลูกครึ่งแวมไพร์ แต่มาซิลีนเธอก็ไม่ได้กินเลือดนะครับ แต่เธอกินสีแดงแทน สีแบบสีจริงๆเลยนะครับ อะไรก็ตามที่มันมีสีแดงเธอกินได้หมดครับ อย่างเช่น สีแดงจากแอปเปิล สตรอเบอรี่ หรือแม้กระทั่งถ้วยเซรามิกสีแดง พอเธอกินสีแดงเข้าไป มันก็จะทำให้สิ่งสิ่งนั้นไม่มีสีหรือสีซีดไปในทันที ในเมื่อตอนนี้มันไม่มีอะไรให้เธอกิน มาซิลินเธอก็จะคลั่งครับ ฟินเลยบอกว่าจะไปหาอะไรที่มีสีแดงมาให้ ส่วนเจคก็รับหน้าที่เฝ้าเธออยู่ตรงนี้ คือถ้าใครได้ดูเนี่ย เจคตอนที่อยู่กับมาซี่นี่คือสนุกมากครับ เจคคิดว่าถ้าเขาจะโดนมาซิลีนกิน งั้นเขาก็จะกินมาซิลีนแทน ส่วนฟินที่บอกว่าจะไปหาของสีแดง บันดันกลายเป็นว่าฟินตาบอดสีครับ มันเลยทำให้เขานำของสีเขียวมาแทน แต่ว่าสุดท้าย พี บี ก็สามารถมาช่วยทั้งสามได้ทันนะครับ มาซี่เธอได้กินสีจากตัวบับเบิ้ลกัมไป แต่เธอก็สามารถกลับมาเป็นปกติได้ด้วยช้อนตอนต้นเรื่อง บางคนอาจสงสัยว่าแล้วมันหลอนยังไง ผมมองว่ามันไม่ได้หลอนครับ แต่ว่ามันน่าขนลุก มัน creepy เหมือนที่ผมได้บอกไป การที่คุณต้องติดอยู่กับเพื่อน และพวกคุณทั้งคู่ก็หิวจนสุดท้ายต้องมากินกันเอง และในด้านของภาพที่ร่างกายของมาซิลีนเธอได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆ คือสำหรับผมผมมองว่ามันน่ากลัวมากนะครับ ตอนถัดมาคือ No One Can Hear You ครับ ตอนตอนนี้เป็นตอนที่ สิบห้า ของซีซั่นที่ สาม ทั้งแบบปกติแล้วก็แบบ เอช บี โอ Go No One Can Hear You เป็นอีกหนึ่งตอนที่ผมมองว่ามันน่าขนลุกแบบสุดๆเลย ภายในตอนตอนนี้เจคและฟินได้เข้าสู้กับกวางตัวหนึ่งที่ไล่เลียชาวแคนดี้ไปทั่วเมือง แต่ในครั้งนี้มันกลับกลายเป็นว่า พวกเขาทั้งคู่แพ้ครับ ทั้งเจคและฟินไม่สามารถสู้กวางตัวนี้ได้ กวางตัวนั้นมันได้ทำให้ฟินขาหักทั้งสองข้างและทำให้เขาหมดสติ ส่วนเจคก็ได้รับบาดเจ็บที่หัวอย่างรุนแรง Adventure Time ตอนนี้มันมีฉากที่ถูกตัดอยู่นะครับ อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเวอร์ชันอื่นเนี่ยถูกตัดหรือเปล่า แต่ว่าภายใน เอช บี โอ Go เนี่ยถูกตัด ไอ้เจ้าฉากนั้นมันคือฉากที่ฟินเนี่ยถูกกวางเหยียบขาหักไปสี่ท่อนครับ ฟังอย่างนี้ก็น่าจะพอเดาได้นะครับถึงสาเหตุที่มันโดน ลองไปหาดูกันได้นะครับ ผมจะขึ้นแค่ภาพอย่างเดียวแล้วกัน ซึ่งในตอนที่ฟินเขาได้สติขึ้นมา ฟินเขาก็ได้สังเกตถึงอะไรบางอย่างที่มันแปลกๆครับ นั่นคือภายในอาณาจักรแคนดี้เนี่ยไม่มีใครอยู่เลยครับ ทุกคนหายตัวไปกันหมด โดยในตอนที่เขากำลังสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฟินเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างครับ และพอเขาไปเช็คดู ฟินก็ได้พบกับเจคที่กำลังค้นขยะอยู่พอดีครับ ซึ่งเนื่องจากเจคเขาได้รับบาดเจ็บที่หัว มันเลยทำให้เขาในตอนนี้เสียสติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เขาคิดว่าที่ชาวแคนดี้หายตัวไป เพราะต้องการที่จะเซอร์ไพรส์วันเกิดเขา แต่มันจะเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า โดยในตอนที่ฟินได้เจอกับเจคมันก็ได้ทำให้เขารู้ด้วยนะครับว่าตัวเขานั้นได้หมดสติไปนานถึงหกเดือนเต็มๆในคืนของวันนั้น ฟินเขาได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างครับที่ดังออกมาจากท่อระบายน้ำโดยในตอนที่เขาพยายามไปที่นั่นเขาก็ดันถูกเจคขัดขวางเอาไว้ เพราะตัวเจคคิดว่าผู้คนชาวแคนดี้รอเซอร์ไพรส์วันเกิดเขาอยู่ภายในท่อระบายน้ำ แต่ว่าสุดท้ายฟินก็สามารถลงมายังท่อระบายน้ำได้อยู่ดี ซึ่งภายในท่อระบายน้ำนั้นฟินเขาได้พบเข้ากับประชาชนชาวแคนดี้ที่หายตัวไปจริงๆและเจ้าหญิงบับเบิลกัมก็เป็นหนึ่งในนั้น พวกเขาทั้งหมดถูกเมือกสีส้มอะไรบางอย่างพันธนาการไว้ติดพวกเขาเข้ากับผนังและทุกคนล้วนแล้วแต่มีอาการอิดโรยเป็นอย่างมาก ในตอนแรกฟินคิดว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของเจคครับทั้งสองเลยสู้กันแต่จริงๆคือฟินอัดเจคอยู่ฝ่ายเดียวมากกว่า และด้วยหมัดสุดแรงเข้าเบ้าหน้ามันก็ได้ทำให้เจคเนี่ยกลับมามีสติอีกครั้งหนึ่ง เขาจำอะไรไม่ได้เลยครับและก็คิดว่าตัวเองเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดเช่นกัน จนในตอนที่พวกเขาทั้งคู่ได้ช่วยพ่อบ้านเปเปอร์มินต์ลงมาพวกเขาก็ได้รู้ความจริงว่าทุกอย่างมันเป็นฝีมือของไอ้เจ้ากวางประหลาดตัวนั้น ในตอนนั้นกวางก็ได้ลงมาที่ท่อพอดีครับมันได้ถอดกีบเท้าหน้าของมันออกเผยให้เห็นถึงนิ้วมือคล้ายมือมนุษย์ด้านใน ทั้งฟินและเจคได้เข้าต่อสู้กับกวางประหลาดอีกครั้งและในครั้งนี้พวกเขาก็สามารถชนะมันมาได้ เจ้ากวางถูกอิฐบล็อกหล่นใส่หัวครับและจึงโดนชาวแคนดี้ผลักตกลงไปในท่อระบายน้ำ คือถ้าใครดูตอนนี้จบ ต่อให้ถอดสมองดูผมว่าทุกคนก็น่าจะสัมผัสได้นะครับว่าตอนนี้แม่งแปลกมาก ไอ้เจ้ากวางตัวนี้ถูกเรียกว่าสแต็กครับเป็นกวางที่ชอบเลียน้ำตาลจากชาวแคนดี้แต่มันจะใช่กวางจริงๆหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ ตอนถัดมาคือ Blank Eye Girl Blank Eye Girl เป็นตอนที่สิบเก้าของซีซั่นที่เจ็ดครับในแบบปกติ แต่เป็นตอนที่สิบหกใน เอช บี โอ Go ซีซั่นเจ็ดเหมือนกัน Blank Eye Girl เป็นตอนที่เกี่ยวกับตำนานที่มีจริงอยู่ในโลกของเรานะครับเป็นตำนานของเด็กที่ไม่มีดวงตาหรือเด็กที่มีตาสีดำ ตอนนี้ได้เริ่มที่ฟินกับเจคเขากำลังกินพิซซ่าอยู่ในร้านอาหารร้านหนึ่งร้านพิซซ่าแซสซี่ในตอนนั้นทางร้านเขาได้เปิดรายการวิทยุฟังครับซึ่งส่วนมากรายการนั้นจะเล่าเกี่ยวกับพวก conspiracy theory หรือพวกทฤษฎีสมคบคิดต่างๆจนกระทั่งได้มีสายโทรเข้ารายการและเล่าถึงเรื่องที่เขาได้ไปเจอกับเด็กสาวที่ไม่มีตา ฟินอินมากครับ ขณะที่เจคเนี่ยคิดว่ามันไร้สาระ และเกือบจะพังวิทยุของร้านนั้นทิ้ง ซึ่งในระหว่างทางกลับบ้านทั้งเจคและฟินเนี่ยต้องเดินตัดผ่านป่าเพื่อไปยังบ้านต้นไม้ของพวกเขาครับ ในตอนนั้นทั้งคู่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างตามพวกเขามา ปกติถ้าเป็นตอนเช้าทั้งสองคงพร้อมบวกไปแล้วแต่ในตอนนี้ด้วยความที่ว่าพวกเขาเพิ่งฟังเรื่องสยองมาหยกๆมันเลยทำให้พวกเขาเนี่ยรีบวิ่งหน้าตั้งกลับบ้านเลยครับ โดยเมื่อทั้งคู่ถึงบ้านของพวกเขาแล้วพวกเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจากที่หน้าประตูครับ ฟินเลยลองเปิดเช็คดูและเขาก็ได้พบเด็กสาวตาโบเหมือนเรื่องที่เขาเพิ่งฟังไป ทั้งคู่เรียกได้ว่าสติแตกเลยครับตอนแรกที่เจคทำเป็นบอกว่าไร้สาระตอนนี้คือกลัวหัวหดเลยครับ ฟินกับเจคไม่รู้จะทำยังไงพวกเขาเลยตัดสินใจโทรไปรายการนั้นที่เขาได้ฟังเพื่อขอคำแนะนำครับซึ่งแน่นอนมันไม่ได้ผลมิหนำซ้ำยังแย่ลงกว่าเดิม ด้วยคำแนะนำพวกนั้นมันได้ทำให้เด็กสาวตาโบเพิ่มมาอีก ห้า คน โดยในเมื่อคำแนะนำมันไม่ได้ผล เจคเลยจะลองวิธีแบบโอ s คูลดู ทั้งฟินและเจคได้ไปที่ห้องสมุดเพื่อหาข้อมูลของเด็กสาวตาโบเพิ่มเติม และพวกเขาก็ได้พบว่าพวกเธออาจจะเป็น ทู พลัส ครับ ทู พลัส มันคือร่างกายภาพที่เกิดจากความคิดของคนที่เชื่อสิ่งเหล่านั้นอย่างมากๆครับ มากในที่นี้คือเชื่อกันหลายคนนะครับ แล้วก็ต้องเชื่ออย่างสนิทใจด้วยว่าสิ่งเหล่านั้นมันมีจริง อารมณ์ประมาณคนญี่ปุ่นเชื่อเรื่องการมีอยู่ของผู้หญิงปากฉีก จากเดิมที่มันไม่เคยมีอยู่ แต่พอมีคนเชื่อเรื่องนี้มากเข้า สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นเรื่องจริง ฟินเขาเลยคิดว่าถ้าพวกเขาทำเป็นไม่สนใจพวกเด็กสาวตาโบ สุดท้ายพวกเธอจะหายไปเอง แต่พูดง่ายทำยากครับ ฟินเขาอาจจะทำได้แต่เจคเนี่ยทำไม่ได้เลย ไม่ว่าเขาจะคิดอะไรสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นเด็กสาวตาโบไปทุกที เจคเลยยอมครับ และบอกพวกเธอว่าอยากจะทำอะไรก็เชิญ คำคำนั้นมันทำให้ความจริงปรากฏครับ หญิงสาวได้ถอดคอนแทคเลนส์ออกมา ทำให้ทั้งฟินกับเจคเห็นว่าเธอมีดวงตาปกติ ตอนแรกเจคหัวเสียมากครับ บอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องไร้สาระ จนกระทั่งเด็กสาวเนี่ยเริ่มถอดวิกของพวกเธอออก จากนั้นก็บิดหัวของพวกเธอออก และสุดท้ายก็คือถอดผิวหนังของพวกเธอออก เผยร่างที่แท้จริงของพวกเธอให้ทั้งคู่เห็น ร่างจริงของพวกเธอมันเหมือนกับกลุ่มควันหรือกลุ่มดอกไม้อะไรสักอย่างครับ น่าจะเป็นดอกแดนดี้ไลออน ก่อนที่พวกเธอจะเปิดหน้าต่างและลอยหายไป ตอน Blank Eye Girl จบแค่นั้นครับ คือตอนนี้ถ้าเด็กได้ดูผมบอกเลยว่ามันต้องมีฝันร้ายกันบ้างแหละ และอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตำนานเรื่องเด็กสาวตาโบเนี่ยมีอยู่จริงในโลกของเรา ซึ่งมันคือตำนาน Black Eye Kid ครับ เป็นตำนานในประเทศอเมริกาครับ ที่ผู้คนมักจะเจอเด็กไม่มีตาตามทางขอติดรถไปด้วย หรือไม่ก็มาขอความช่วยเหลือ หรือมายืนอยู่หน้าประตูบ้าน และนอกจากนั้น ร่างจริงของเด็กสาวตาโบพวกนั้น มันยังมีความคล้ายคลึงกับ cryptid ที่ชื่อ Fresno Nightcrawler ด้วยนะครับ cryptid เผื่อใครยังไม่ทราบครับ มันคือสิ่งมีชีวิตลึกลับที่วิทยาศาสตร์สายหลักเนี่ยไม่เชื่อว่ามันมีอยู่จริง แต่วิทยาศาสตร์เทียมหรือ pseudoscience เนี่ยเชื่อว่ามันมีอยู่ โดยจะเรียกรวมๆว่า cryptozoology สัตว์ลึกลับวิทยาอะไรประมาณนี้ โดยตัวอย่างของ cryptid ก็พวก Bigfoot สัตว์ประหลาดล็อกเนส หนอนมรณะมองโกเลีย หรือแม้แต่พญานาคในบ้านเราก็ถือว่าเป็น cryptid ประเภท Lake Monster หรือสัตว์ประหลาดในทะเลสาบเช่นกัน นั่นก็เป็นทั้งหมดของ Adventure Time สาม ตอนหลอนนะครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบตอน No One Can Hear You มากๆ เป็นอีกหนึ่งตอนที่ผมชอบที่สุดเลยก็ว่าได้ ใครชอบตอนไหนของ Adventure Time เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้ด้านล่างนะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนถ้าใครท่านใดมีตัวละครในดวงใจอยากให้ผมทำสรุปข้อมูล Star the Codex เนี่ยไปบอกใน Discord นะครับ ขอขอบคุณเสียดิวไฟสตอมแล้วก็สมาชิกทุกท่านนะครับที่สนับสนุนเข้ามาสำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ